นี่อยู่ป่าข้าวโพดจ้า มาหาหักแอ้ นี่จ้า ทีมงาน
แอ้เบิดมือ
อ้อแอของข่อย ผู้ใดมีงานหักข้าวโพดก็บอกได้เด้อ ทีมงานอ้อแอจะไปซอย
งานอ้อแอกำลังนั่งเฮ็ดเอเล่อยู่
<laughs> บ๊ายบาย ทุกคน จะพามาดูทีมงานอ้อแอของเราในการทำงานนะจ๊ะ หลักฐานคาตาอีกแล้ว
มันบ่หักดอก มันแบบนายนึงก็เลยอยากให้มันนี่เดี๋ยว
นี่จ้า คนงานของเราทีมงานอ้อแอนะจ๊ะ พร้อมรับใช้ทุกท่านนะจ๊ะ ใครมีงานก็ติดต่อเราได้จ้า
ลมพัดแบบนี้
อันยายเสื้อแดงอะนะ เข้ามาเถิด เบิ่งทีมงานอ้อแอของข่อย อู้งานจ้ะ อู้งาน เธออู้งานจ้ะ เธอไม่ยอมหันหน้ามาเลยจ้ะ บ๊ายบายอีกแล้ว
10 โมง 5 โมงนี่ ฮอด 5 โมงเขาก็ได้ล็อกหนึ่ง อีกล็อกหนึ่ง ฮอดเที่ยงได้อีกคนล็อกหนึ่ง สี่ล็อกพอดี
เจ้าเบิ่งข้าวโพด เรามาหักแอ้เพิ่นว่า ขนาดว่าในหักได้นี่ แอ้กับข้าวโพดซ้ำกันเอาโลด โซ่หักออกกี่ซ้ำใดนี่ มันจะปักละกิโลพุ้นตินี่ ฝักงามคัก สะออน นี่ได้ฝักละกิโลพุ้นล่ะนี่ มันแก่แล้วนี่ โพดเพิ่นก็งามงามเด้อจ้า พุ้นน่ะ สูงท่วมหัวเฮาพุ้นแล้วพุ้น งามคัก แอ้ข้าวโพดกับข้าวโพดก็ซ้ำกันท่อกันเอาโลด